ลังจะทำอะไรคะ
ไปไถนาเอ้ยไม่ให้ไปดำนา
<laughs> ไถนาจริงๆเหรอ
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
จับออกสิแฟง
บอกแล้ว
เฮ็ดคือตัวนั่น
นี่ครับ
เฮ็ดบ่เฮ็ดให้เพิ่นพาดแขนศอกคือ
อะไรครับ
เอามัดไม้ก็ได้มันน่ะมันน้อย
ตัวนั่น มัดไม้ก็ได้
ไว้
มากเลยนะเออเอา
อันนั้นมันหน่อยไปหน่อยมันขาดหยาด
อย่างนี้ฮะ เอาไม่ดิไว้ข้างนอก
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อ๋อมือจับนี้
เจ้าระวังดีๆเลย
สิโตคือกันละนี่
เอากี่ต้นครับ
เอา
เพิ่นมาจากกรุงเทพ
สองต้นกันครับ
สองต้น
ครับ
มาเที่ยวแล้วเพิ่นก็เลย
ดึงออกมา
มาเพิ่น
เพื่อทำหน้าจะเทือนนะ
อยากลองดับหน้าเบิ่งก่อนนะเพิ่นว่ามาว่า
ตัดกดไปเงี้ยฮะ
ก็นี่
บ่ต้องเอาลงเลยครับ
ทายคู่ไปใช่นอก
เพราะมันอยู่
อ่า
เอาลงแคนครับ
ไม่ต้องลึกอะฮะ
ครับ
หนูดำทั้งนั้นหนูว่าบักฮ้อยมันเลนเขาหนูเลยบ่ทันตึงน้ำมาใส่ทั้งเทิง
อ๋อ
อ่า
งานไงน้ำมันบ่ทั่ว
ห้วยน้ำดีอยู่แต่ละเนาะเฮาปีนี้บ่อันบ่อึด
อย่าว่ามันสีเขียวแนวหนูเลยกำลังตึงมาใส่ได้สองสามมื้อ
คือมันอยู่ของมันเอง
ครับ
เป็นแล้ว
มันดำไหมบักฮ้อยมันหลาย
หน้าที่เจ้าก็คือว่าเฮ็ดให้มันซื่อกัน
จริงเหรอ
เจ้าก็เฮ็ดให้มันซื่อกัน
แต่มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ไง
เขามันบ่ยากหรอกถ้าได้อันนี้ลง ประมาณนั้นเออ
กะระยะด้วยเนอะ
ไปเขียนเด้อเจ้า
เขียนอะไรครับ
เขียนลงเว็บเจ้าเลย
แต่ก่อนนี่ตาทำนาสี่คนนะนา100 กว่าไร่ ตี 4รถไถนาแล้ว
ถอยหลังไปเรื่อย
เนี่ยหน้าแปลงนี่แหละ ตี 4พากันไถ
ตี 4
ครับ
ๆดำน้ำแล้วก็ฝ่าไปโรงเรียนเดี๋ยวเราก็ได้เป็นครูสอน
มาถึง 6 โมงเสร็จ ก็ รีบมาดำช่วยกัน